มงชงมาสวยครับเบอร์สิทธิ์หลุดเข้าไปเขตโทษแล้วจังหวะแตะหนีโดนรวบไปครับลูกนี้ข้อผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ
แตะไปแล้วโอ้สินทวีชัยถือว่าออกมาฉลาดมากนะครับ อืมจังหวะนี้พอแตะหลบของโบซานซิสไปเนี่ย พยายามลากขานะครับแล้วสินทวีชัยพยายามหุบแขนมาครับ
ใช่ครับเก็บแขนทันตรงนี้
โอ้ ครับเนี่ยครับอือ แต่ผู้ตัดสินเองก็ตาดีนะครับ
ตัดไปได้คิมซึงยอง ทางมาขวาสุดเลยครับอ่าครับชานัน ตายแล้วยิงลูกนี้โอ้โหต้องปัดทิ้งครับประสิทธิ์ ยิงหนักดีเหลือเกินครับ
ซัดด้วยขวาแม่กะเอาเบียดเสาแรกเลยนะครับธนาสิทธิ์พยายามเรียกแต่ว่า แม่ช่องที่ยิงมันใหญ่กว่าครับแต่ว่าโดนประสิทธิ์เนี่ยปฏิเสธได้นะครับจังหวะนี้ โอ้เกือบยิงทีมเก่าครับชนะนันท์ นี่เป็นลูกเก่งเขาเลยนะครับจังหวะลากมาแล้วจิ้มแบบฉีดยาครับ
อากเลยครับตอนนี้หลุดขึ้นมาทางซ้ายชาพัฒน์หักข้อเข้ามาจับแล้วเบอร์สิบ ดึงเข้าซ้ายยิงเลยลูกนี้เบาครับโอ้โหไปตรงตัวสินทวีชัยพอดี
ท้ายยังยิงได้แต่ว่าก็เบาไปแล้วครับ แล้วสบายครับจังหวะนี้สินทวีชัย เนี่ยครับแม่คือต้องยิงแบบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ
ชานันเข้าในมาสวยครับรัตนะรัตนะธาสิทธิ์วิ่งทำทางไปไม่ล้ำหน้าธาสิทธิ์เดียวแล้วจิ้มลูกนี้ไม่ผ่านชับปูยิงยัดอีกทีครับโอ้โหติดประสิทธิ์
โอ้ต้องชมว่าจังหวะแรกเนี่ยออกมาเร็วนะครับ รัตนะแทงสวยแล้วครับจังหวะนี้ ธนสิทธิ์ถึงก่อนจะแตะลบ ไม่ทันแล้วชับปุยก็ยิงเร็วครับ ปิดมุมมิดเลยครับประดิษฐ์ประสิทธิ์พดุงโชคครับ สองครั้งซ้อนๆครับ ดู จังหวะลุ้นของฟริยานี่
สาวุธพลาดแล้วชนะนันฉกได้กระชากขึ้นมาชนะนันได้เดียวเลือกเป้าแล้วยิงโอ้โหตามมาเซฟได้ครับสราวุธโอ้โห
ถือว่าโอ้โหสปีดทันกองหน้านี่ทำได้ดีนะครับสราวุธ เนี่ยครับล็อกเมอร์ไปหน่อยครับสุดท้ายชนะนันสปีดมาจังหวะยิงเนี่ยเมื่อกลายไปผ่อนครับสราวุธมาบล็อกได้ทันครับ เกือบเป็นเรื่องครับจังหวะเมอร์นิดเดียวโอ้แล้วเป็นคนสุดท้ายแล้วด้วยนะครับสราวุธ สกัดลงนี้โดนบอลเต็มๆครับ
พยายามจะเลือกมุมของชนะนันท์นะโดนบล็อกครับลูกนี้ อยู่เลยเหมือนกันครับ สังสรรค์ปั่นเข้ามาลูกนี้ประสิทธิ์ไม่ถึงโอ้โหโขกข้ามคานไปครับโรซาริโอ อืม แบบช้าอีกทีครับ
ลูกนี้ได้ขึ้นโขกครับ แต่ว่ากดไม่ลงนะครับโรซาริโอ
โบซันซิชให้มาศิวกรทำชิ่งมาโบสิทธิ์หลุดมาทางซ้าย ชัยพัฒน์ทำทางช่วยมาเปิดตัดหลังชัยพัฒน์ยังได้อยู่โยกหนีนิดนึงคืนหลังมาศิวกรกดด้วยขวาฉลับแล้วหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหบีซีไทโรสะขึ้นนำธนบุรีเอฟซีจนได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ออกนำสุพรรณบุรี หนึ่งศูนย์ นะครับจากลูกยิงของศิวกรเตียตระกูลครับโอ้ต้องชมทางเชียร์พัฒน์ด้วยนะครับ หลอกแนวรับของสุพรรณบุรีหลงหมดเลยครับแม่ไหลมาให้ ศิวกรครับกดลูกนี้แม่บอลฉลับแต่ว่าบอล วิถีทางดีด้วยครับ สินทวีชัยเองเสียจังหวะแล้วก็หมดสิทธิ์เลยครับ เป็นประตูที่เก้าของศิวกรในฤดูกาลนี้ครับ
อือหือ นี่ครับสวนกันไปสวนกันมาครับเอาจนได้ครับทีมเจ้าถิ่นขึ้นนำไปก่อนรัตนะคืนมาที่รังสรรค์รังสรรค์เปิดออกมาชะปุยปั่นโค้งข้ามคานครับโอ้โห กะยิงดื้อๆเลยครับเชยชะปุย
จังหวะนี้นี่ถือว่าเป็นลูกเก่งเลยนะครับ มองไกลแล้วก็ปั่นด้วยขวาครับชาเรล ลูกนี้บอลข้ามคานครับประสิทธิ์เองนี่ก็โอ้บินสุดตัวเหมือนกันครับ
อภิเชษโอ้โหครองบอลเหนียวแน่นครับอภิเชษวนตรงนี้เอาโดนตัดไปได้แล้วยิงเลยรัตนะต้องโอ้โหพุ่งคว้าไว้ประสิทธิ์บอลออกไปด้วยครับไปพร้อมตัวเลย อ้าว อุดสิน เราดูอีกทีครับ
จังหวะยิงของรัตนะครับโอ้โห
และโอ้โหเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกไปเลยครับบีซีเทโรศาสนะครับ นำสุพรรณบุรีเอฟซีไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
ครับไอทีก็วันที่สิบกันยายนเลยนะครับ เป็นนัดที่ยี่สิบเก้าของฤดูกาล
โบซันซิช ไหลออกมาทำชิ่งจะเปิดลูกนี้โอ้โหเราที่เราถึงครับ อ่าแล้วเอาแล้วครับแม่ลูกนี้ แม่จตุรงค์ ดูภาพช้าอีกครั้งครับ แต่หวดแกหวดหนักจริงๆครับซิโอทั้งบนทั้งบอลทั้งคนเลยครับ อันนี้ก็มีแขนยันออกมาก่อนครับจตุรงค์ก็โมโหเลย เดี๋ยวเล่นดุอยู่แล้วครับ มาซิโอโรซาริโอ อ่าครับศิวกรขยับมาแล้วปั่นซ้ายลูกนี้ข้ามคานไป อืม
จังหวะนี้ปั่นซ้ายเหล่านี้ได้ลุ้นเลยครับ ศิวกรเตียตระกูลครับ นี่เป็นซ้ายธรรมชาติแล้วก็ ดูแล้วน่าจะยัง พัฒนาได้อีกเรื่อยๆ
จาตุรงค์จาตุรงค์บังไว้แล้วยิงลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหหาโอกาสยิงจนได้
คือหลังนี้กลายเป็นว่าบีซีเทโร ถอยไปตั้งรับแต่ว่ามีโอกาสจบมากกว่านะครับ เนี่ยครับอาศัยจังหวะสวนแล้วก็ยิงนอกกรอบแบบนี้ครับ
อืมเอาบอลไว้ไม่ได้อ้าวแต่พลาดแล้วจังหวะนี้หลุดขึ้นมาครับลูคัสลูคัสเจอโรซาโรยิงลูกนี้โดหาโดนเบียดนิดหนึ่งยิงไม่ถนัดนะครับ มันจะจะพิงมิลานแตะคืนมาลูคัสยิงเลยครับลูกนี้โอ้โหข้ามคาน ว่ายิงดีด้วยครับตามน้ำเลย
แหมมีช่องแคบๆก็ยังทะลุไปได้ครับ ลูคัสแล้ว จิ้มลูกนี้ข้ามคานครับยิงแบบฉีดยาเลยครับ ถ้าคือเข้ากรอบนี่ก็โอกาสเป็นประตูสูงครับแบบนี้
หักเข้ามานี่ติดบล็อกอีกฉลับมาแล้วก็มิลานยิงบอลฉลับบอลคลุกคลิกยังไม่มีเสียงระหวีดก็แปรลูกติดบล็อกอีกอ้าว น่าจะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ ลูกครับบังไม่ได้ทะลุช่องมาสวยครับมิลานได้เดียวอ้าว วืดแล้วก็ยิงง่ายๆเลยครับโอ้โหมิลานวัวโล เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหลูกนี้ศรีทวีชัยพลาด แม่ โอ้แม่จังหวะนี้มิลานวัวโลเป็น super sub เลยครับ อืม
ลูกนี้นี่ถือว่า มีโชคเข้าข้างด้วยครับอู้นานๆทีจะเห็นสินทวีชัยพลาดแบบนี้ครับ คือออกมาขวางถึงก่อนเองนะครับแล้วก็ลอดขาไปเลยครับ
ใช่
โอ้โหไม่มีใครกระแทกเขาเลยครับ ลอดขาเนี่ยครับโอ้โหแล้วโบโบโรเอง
นี่
ยิ่งกลายเป็นว่าทำให้ผู้เล่นของสุพรรณมาสกัดยากกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็แปะเข้าไปครับ สองศูนย์ ครับเป็นประตูตอกย้ำชัยชนะเลยครับแบบนี้
อืม อ่าเอาครับก็เรียกว่าปิดกล่องครับถ้าแบบนี้ พยายามจะไปครับหมดแล้วครับสี่นาทีที่ทดเจ็บ ดึงเข้าซ้ายขอยิงเองกำลังสัน <laughs> ยังตรงตัวครับ แล้วสิงคโปร์นวีดยางหมดเวลาการแข่งขันครับ บีซีเทโรศาสนาก็เปิดบ้านเอาชนะสุพรรณบุรี เอฟซีไปได้ครับสองประตูต่อศูนย์
ครับ